อุบ่ โอ้ เห็ดปวกมื้อนี้ครับ มื้อนี้วันที่ 16 ใครหมานไม่รู้ แต่ว่าพ่อใหญ่กีหมานได้เห็ดปวก มาให้ลูกให้หลาน ได้อุแล้วก็ใส่อันนี้ไว้ ใส่ถุงไว้ ตอนนี้กำลังได้หนึ่ง สอง สาม สี่ กำลังได้สี่ถุงพี่น้อง เบ้ย ถ้าแม่นตลาด ตักดูๆ นี่ขายดีขนาดเลย ตักไปเลยคนตัก พุ้น บ่ได้ชั่งกิโล แต่จะทอกันจักบ่บัดนี้แต่ละถุง แล้วครับ